หญิงชราคนหนึ่งกำลังจะขับรถออกจากที่จอด แต่รถของเธอกลับถูกรถคันอื่นจอดขวางอยู่ เมื่อเห็นว่าเจ้าของรถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ เธอจึงรีบโทรไปบอกให้มาเลื่อนรถพอชายเจ้าของรถได้ยินเสียงที่เหมือนเป็นคนแก่ เขากลับบอกปัดอย่างไม่ใส่ใจให้เธอไปเข็นรถเอาเอง เธอโกรธมากหญิงชราจึงค่อยๆ ย่อตัวลง แล้วใช้มือเพียงข้างเดียวยกรถคันนั้นขึ้น ก่อนจะหมุนมันไปอีกทาง แต่เพราะคิดว่ารถอาจจะไปขวางทางคันอื่น เธอเลยตัดสินใจสั่งสอนชายคนนั้นให้หลาบจำ เมื่อเจ้าของรถกลับมาที่ลานจอดรถเขาก็ถึงกับงงที่รถของตัวเองหายไปไหน จนกระทั่งหันไปอีกทาง ก็พบว่ามันถูกจับพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ ในมุมมืดห้องหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พวกเขาถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นภาพหญิงชราพลิกรถทั้งคันด้วยมือเปล่าพอถูกถามว่าเธอเป็นใคร เธอก็เพียงแค่ยื่นนามบัตรให้ ในที่สุดตำรวจก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอคือราชินีเฮอร์คิวลิสผู้เป็นตำนาน ตำนานที่เล่าขานว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอเคยใช้นิ้วเพียงนิ้วเดียวขับไล่แก๊งอันธพาลนับร้อยคนมาแล้ว เวลาต่อมาเธอได้ให้กำเนิดลูกสาว ซึ่งได้รับสืบทอดพลังพิเศษนี้มาด้วย พลังของลูกสาวได้สำแดงฤทธิ์ออกมา เมื่อเธอเห็นการจราจรติดขัดจนรถดับเพลิงไม่สามารถผ่านไปได้ เธอจึงลงจากรถของตัวเองโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย แล้วใช้พละกำลังมหาศาลเคลียร์เส้นทางให้รถดับเพลิงในทันที